เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีวิวภูเขาด้วยพื้นที่กว้างขวางครับ สไตล์บ้านทุ่งบ้านสวน บ้านทรงทันสมัยมากเลยครับ มีสองหลังเลยครับสองหลังบนพื้นที่สองงาน หลังใหญ่มีสามห้องนอนสองห้องน้ำส่วนหลังเล็กมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ใกล้โรงเรียนแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าบรรยากาศก็ดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ใกล้กับโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ มีของแถมให้ด้วยนะครับ แถมแอร์สี่เครื่องเลย ทีวีสองเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นสามเครื่อง เครื่องซักผ้าตู้เย็นก็แถมให้ด้วยครับ แล้วก็มีโต๊ะตู้เตียงอีกสี่ชุดนะครับ โต๊ะทานข้าวก็แถมหม้อหุงข้าวจานชามไม่แถมให้หมดเลยนะครับ หม้อข้าวยังแถมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ หิ้วกระเป๋าก็อยู่ได้เลย บ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ